สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ace Racer กันอีกเช่นเคยนะครับ ผม M4BILLS วันนี้ก็ยังมีการรีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Beach Wayfarer นั่นเองนะ มันเป็นรถสาย Interceptor นะครับ ก่อกวนได้ค่อนข้างสนุกเลยนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ skill ของเขากันนะครับ เข้ามาเลยตรงนี้นะครับ จะเป็นรถระดับ Legendary นะครับ แล้วก็ role ของเขาจะอยู่ในสาย Interceptor นะครับ เลเวลรถผมอัพมาอยู่ที่เลเวล3นะ ยังไม่มีเศษนะครับ ผมขอเก็บเศษไว้ให้ทำรถพาดินก่อนนะ โอเค แล้วก็ค่าความชำนาญผมจะอยู่ที่เลเวล4นะครับ ผมลองไปเล่นมานิดหนึ่งแล้วนะมาดูที่ Ultimate ของเขากันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Ultimate ของเขานะครับ Ultimate ของเขาจะเป็นการ เพิ่มความเร็วให้กับตัวรถของเรานะครับ แล้วก็จะปล่อยฝุ่นออกมาโดยรอบ รถของศัตรูในระยะ 50 เมตรนะครับ จะทำให้เขาไม่สามารถกด Turbo ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ มีตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะทำให้ สูญเสีย ECU Effect ไปบางส่วนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของ Passive ทำให้รถของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ลด top speed ลง 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการแข่งขันนะครับ ทุกครั้งที่เขาใช้ nitro นะครับ สูงสุดที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือ 15 ครั้งนั่นเองนะ สามารถ stack ได้ 15 ครั้งนะครับ โอเค passive ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รถคันนี้จะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Aero Kit ทำ Slipstream นะครับ แล้วก็ ต่อมาตัวนี้จะเป็นถนัดในด่านภูเขานะครับ เมื่อเราใช้ nitro ก็จะทำให้เราสามารถเก็บใน ulti charge ได้ ไวมากขึ้นนะครับ ต่อมา ที่เลเวล8นะครับ จะทำให้เราเก็บ ultimate ได้2ชาร์จนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็น1x5นะครับ ถ้าเลเวลรถเราสูงพอแล้วก็เลือกเป็น1x6แทนนะ โอเค ประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของ skill ของเขากันนะ ในส่วนที่เลเวล8เมื่อกี้ผมก็อธิบายไปนะครับ สามารถเก็บชาร์จได้2ชาร์จนะครับ ที่เลเวล9จะทำให้อัตราเร่งของเราเพิ่มขึ้นเป็น 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เลเวล10 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ประมาณนี้นะ มาดูในส่วนของ ECU กันนะครับ ในส่วนของ ECU ผมจะเลือกใช้เป็น Momentum 2 นะครับ แล้วก็ต่อมาออกตัวนานขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มีในตัวถามด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมา Team Spirit นะครับ ผมก็ใช้ Team Spirit นะ ต่อมาตัวนี้นะครับเป็น Advantage นะครับ ยิ่งเราขึ้นนำก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มความเร็วได้มากขึ้นนะครับ ต่อมา Concept Car Series นะครับ V-Shift นะครับ ตัวนี้เลือกใช้ตัวนี้เลย ส่วนแกนนะครับ ผมเลือกใช้เป็นแกนของ Interceptor นะครับ ได้รับชาร์จ 20% เมื่อเรา ulti โดนนะ โอเค ก็ ECU ก็เลือกใช้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น skill ของเจ้ารถบีดนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นในโหมดธรรมดากันก่อนนะ ว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ โอเค ไปตามไปดูกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับ อันนี้ตรงด่านนะ เป็นด่านภูเขานะครับ ตัวนี้ก็ในโหมดธรรมดา ชนไปหนึ่งที ยังไงเอ่ย โอ้ยยังไม่เต็ม ก็ วิ่งไปก่อน อันตีเลยครับ เนี่ยปล่อยฝุ่นรอบตัวนะครับ จะไม่ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถกด Turbo ได้นะ เราก็ไปนะครับโหเร็วนะ เพิ่มอัตราเร่งให้กับรถนะครับ แล้วก็ ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่สามารถใช้ Turbo ได้นะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำ รถเสร็จนะ ผมจะมาอัพคันนี้ต่อเลย โดนเผาซะงั้น ยังไงเอ่ย นี่ครับอันติไปเลย รอบๆตัวในระยะ 50 เมตรนะครับ นี่แหละ โอ้โห รถจะพัง เพื่อนตามมาเลยครับเพื่อนๆ อันติได้ไม่เยอะเลย รอ อันติโอ้ยไปถึงอะระยะสั้นมาก โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคเรามาต่อกันอีกด่านนะครับเป็นด่านสนามบินนะอันนี้จะไม่ตรงด่านนะครับ เป็นด่านแหกนะซึ่งรถเราเป็นด่าน ภูเขานะครับ ชนเละ ไหล สะบัดชนเละเลย ไปครับโอ้โห อยู่ห่างเกินติ ยิงเข้าไปใกล้ครับโอ้โหนั่นแหละ โอ้ย โดน3คนเลยนะ โอ้ย ยังจำทางไม่ค่อยได้นี่ปล่อย โอ้โหชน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  ฝั่งเขามี support 2คันนะ เมตามมาเรา รู้สึกคุมรถยากนะ ไม่ค่อยถนัดเลยอะ เนี่ยชนกันเอง ต้องไปฝึกด่านนี้อีกหน่อยนะ ปล่อยคุณไป นี่ชนจนรถจะพังอยู่แล้ว เนี่ย อุ้ยพัง <laughs> ชนบ่อยจนรถพังโอ้โห โอเคยังได้อยู่นะ มาเริ่มมาเลยครับสตาร์ท ออกตัว โอ้เก็บหน่อย ฝั่งตรงข้าม GTR 2 คันเลยนะครับ แก้ทางแบบจัดๆเลย ถ้าเราอันตีได้นะ GTR นี่คือแบบ อันตีไร้ประโยชน์เลย GTR จะไม่สามารถกด Turbo ได้นะครับ นี่เนี่ยปล่อยไปเลย อ้าว GTR ก็ตีพอดี อย่างเงี้ยกด Turbo ไม่ได้ดิ น่าสงสาร GTR นะครับ โอ้โห ขออนุญาตไปก่อนนะครับไม่รอแล้วจังหวะนี้ เก็บในโตอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับปล่อยเลย โหวิ่งเร็วนะ ประมาณ270กว่าเลยนะเมื่อกี้ ตอนที่มีในโตนะครับ มันให้อัตราเร่งมาด้วยนะอัลติเมทของเรานะครับ นี่เข้าเลยที่หนึ่ง โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวเจ้า Beach Wayfarer คันนี้นะครับ เป็นรถที่ป่วนอีกคันหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันจะทำให้รถฝั่งตรงข้ามไม่สามารถกด Turbo ได้เลยนะ มันไม่ใช่การกดแบบเจ้า Disruptor นะ มันเป็นแบบปล่อยฝุ่นออกมาโดยรอบนะครับ ยิ่ง ในระยะใกล้ๆ 50 เมตรนะ มันก็จะทำให้เขาไม่สามารถกด Turbo ได้เลยนะ อันนี้ก็ป่วนใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีการได้รับเจ้ารถคันนี้กันนะครับ นั่นก็คือวิธีการไปดูที่กล่องสุ่มเกลือนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถมาสุ่มเพื่อได้รับรถคันนี้ได้ในช่วงอีเวนต์นี้นะครับ เขาจะมีรถ 2 คันนะ เป็นรถเจ้าบีดแล้วก็รถ จังเลอร์นะครับ เป็นรถ support นะ เราก็มาสุ่มเอาตรงนี้นะครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะไม่ถึง 400 แบบผมนะครับ นี่ก็สุ่มไป เยอะหน่อยนะครับ ก็เลย กว่าจะได้นะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้ารถบีดนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมด้านใต้ของเราได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆของเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ